วันนี้นะครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านได้พูดถึงเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศ บอกว่าจะขยายการรับนักท่องเที่ยวคงค้างที่ยังคงค้างอยู่นะ จากเดิมเนี่ยที่หมดเขตวันที่ 10 มกราคม ไป
ก็ขยายไปอีก5วัน
เหรอ
นะเป็นวันที่15มกราคม นะครับแต่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ
อ่า
คุณภาพแบบไหนก็คือซื้อประกันสุขภาพ
ครับ
นะตรงตามที่เอกสารแสดง
อ่า
นะครับเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยพบว่านักท่องเที่ยวเนี่ยป่วยแล้วก็ไม่ยอมอยู่ในระบบ นะครับแล้วก็ยังซื้อประกันไม่ครอบคลุมด้วยนะฮะมีการสำแดงใบประกันสุขภาพปลอม
อืม อื
นะโดยหลังจากวันที่15มกราคม2565เนี่ย
ม ครับ
การเดินทางเข้าประเทศเนี่ยจะต้องผ่านระบบแซนด์บ็อกซ์นะฮะแล้วก็กักตัวเท่านั้น
ใช่เพราะว่าพอไม่ได้ทำประกันไม่ได้ซื้อประกันไว้ตัวเองติดก็กลัวเสียตังค์ใช่ไหมก็หนีไง
นะฮะ ใช่ ใช่หนีเลยนะฮะ
นอกจากนี้ครับยังมีการเตรียมขยายเพิ่มแซนด์บ็อกซ์นะครับเพื่อไม่ให้ภูเก็ตรับผิดชอบหนักแต่แค่จังหวัดเดียว
ตาม
มีจังหวัดไหนบ้างครับ
ก็จะแบ่งไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะเกาะสมุย
เฉพาะ อือฮึ
นะฮะเกาะพะงันแล้วก็เกาะเต่า
เฉพาะนะ
ใช่ใช่เฉพาะนะครับจังหวัด
ไม่ได้ทั้งจังหวัด
ใช่จังหวัดสุราษฎร์ก็ที่เกาะล้าน
ไม่ได้สุราษฎร์ชลบุรีแต่เกาะล้าน
อ่ะ นะ อ๋อเหรอ
อืม
<laughs> จังหวัดระยองเนี่ยเกาะเสม็ดนะฮะ
ครับ อ่า
จังหวัดตราดก็เป็นเกาะช้างแล้วก็เกาะกูด
ครับ
นะจังหวัดพังงาเนี่ยเกาะยาวน้อย
อ่า
เกาะยาวใหญ่
ครับ
ไม่รวมเขาหลัก นะส่วนจังหวัดกระบี่ก็เป็นเกาะพีพี
อืม อืม
นะครับ